สวัสดีครับผม The Najjii นะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับพร้อมกับ กิจกรรมฉลองเทศกาลฮาโลวีนของเกม Seven Knights นั่นเองนะครับที่เข้ามาพร้อมกับอัศวินปลุกพลังเทพเจ้าคนใหม่นะครับอย่างยูริปลุกพลังเทพเจ้านะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้พูดถึงยูริในคลิปนี้นะครับเพราะว่าตัวของยูริเองเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บก็ยังมี bug อยู่นะครับที่จะใช้ skill ของตัวเองได้ไม่เต็มที่ในบางโหมดนะครับดังนั้นเราจะพักน้องยูริไว้ก่อนแต่ผมปลุกพลังมารอใช้งานแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงกิจกรรมนะครับ dungeon รายวันอันใหม่นะครับที่มาพร้อมกับเทศกาลฮาโลวีนนะครับเป็นดันของ วันฮาโลวีนนั่นเองนะครับโดยที่เขาจะแจกลูกอมให้เราไปแลกของรางวัลในหน้ารวมกิจกรรมนั่นเองนะครับโดยที่ผมจะมาแนะนำตัว dungeon แล้วก็แนะนำของที่สามารถแลกได้นะครับซึ่งทีมที่เราจะไปลงวันนี้เนี่ยก็จะหน้าตาเหมือนกับที่เราใช้ลงดันกิจกรรม วันอื่นๆเลยนะครับแต่ว่า dungeon เนี้ยมันง่ายมากๆนะครับจริงๆอ่ะไม่ต้องอะไรมากก็สามารถผ่านได้เพราะว่าเขาทำมาให้ทั้งมือใหม่มือเก่าเนี่ยเล่นให้ผ่านได้อยู่แล้วนะครับตัวหลักที่เราใช้นะครับวันนี้ก็มีตัวของสปีน่าราเชลแล้วก็เอสนะครับเพราะว่าตัวสปีน่าก็อย่างที่บอกว่ามันทำง่ายนะครับแล้วก็ตัวราเชลกับเอสก็ไม่ใช่ตัวที่หายากนะครับแล้วก็ตัวของยูริที่เข้ามาใหม่ก็ยัง bug อยู่นะ แล้วก็เราก็จะใส่ตัวละครอื่นๆเสริมเข้าไปหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับจริงๆมีแค่3ตัวนี้ก็สามารถผ่านได้ละทีนี้ผมขอใส่เพิ่มเป็นตัวของ มิสก็ได้นะครับเอามาลดอัตราการบล็อกของฝั่งตรงข้ามนะกับอีกตัวหนึ่งใส่อะไรดีเฟย่าไหมเพิ่ม damage critical ได้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าดันกิจกรรมเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ และนี่ก็เป็นดันกิจกรรมนะครับที่เข้ามาในช่วง2สัปดาห์นี้นะครับเพื่อฉลองฮาโลวีนนะเหมือนเดิมเลยนะครับ step ก็จะคล้ายๆกับดันกิจกรรมอันอื่นที่เราเคยลงกันมาในโหมดมือใหม่งบน้อยนะก็คือว่าปานกลาเชลไปก่อนครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะเพื่อลดพลังป้องกันของฝั่งตรงข้ามนะครับและโดนโจมตีแรงขึ้นอีก 70% นะครับเราจะได้ตีเขาเข้านะถ้าเราไม่ปานกเนี่ยเราจะตีเขาไม่เข้านะครับสำหรับมือใหม่แล้วรู้สึกว่าตัวเองตีไม่เข้าเนี่ยเอาลาเชลเข้ามาแล้วลองปานกไปก่อนนะครับทีนี้เราก็เอาสปีน่าเนี่ยค่อยๆหลอยไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือ step ง่ายสุดแล้วครับก็คือลาเชล debuff เสร็จปุ๊บเราจะมีเวลา12 turn ในการที่จะเอาสปีน่าเนี่ยหลอยฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆดอกแรกยังไม่เข้าเนี่ยไม่เป็นไรรอให้สปีน่าเนี่ยได้ใช้ ulti สักครั้งหนึ่งก่อนนะครับพอสปีน่าใช้ ulti ปุ๊บมันจะเพิ่มพลังเวทให้ตัวเองเนี่ย 50% ก็จะตีแรงขึ้นนะครับเผลอๆเนี่ยถ้าทำของดีๆเนี่ยก็จะสามารถฉีดแต่ละตัวเนี่ยทีเดียวตายได้เลยนะครับแล้วสปีน่าเนี่ยมันสลับ skill ได้3 skill นะครับสลับกันไปกันมาเนี่ย ulti ท่าบนท่าล่างอะไรเงี้ยแป๊บเดียวก็กวาดได้หมดแล้วนะครับอาจจะเสียเวลาไปบ้างนะครับอาจจะกินเวลาไปสัก3นาที4นาทีอะไรเงี้ยแต่ก็จบได้ชัวร์ๆเพราะว่าสปีน่ามีดูดเลือดมีอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถ sustain ตัวเองได้แต่จริงๆอ่ะในดันเนี้ยมันง่ายมากเพราะว่าฝั่งนู้นน่ะเห็นไหมขนาดเซอินยังตีเราไม่ค่อยเข้าเลยนะครับก็คือฝั่งนู้นเขาไม่มี damage นะครับเขามาเป็นกระสอบทรายให้เราตีเฉยๆเราแค่พยายามจบมันให้ไวที่สุดนะครับใครที่มีของมีตัวละครอื่นๆที่แรงกว่าสปีน่าอยู่แล้วก็ใช้ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซอินนะครับเกริดัสนะครับลงได้หมดเลยนะครับก็สามารถเคลียร์ dungeon นี้ได้ง่ายๆเลยนะครับก็ง่ายๆขอแค่มีราเชลหรือว่า มีตัวละครอะไรก็ตามที่สามารถลดพลังป้องกันของฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยเราก็สามารถฆ่ามันได้ไวมากขึ้นที่เหลือก็จะเป็นเรื่องความเร็วแล้วล่ะเพราะยังไงอ่ะด่านนี้โอกาสแพ้มันค่อนข้างจะน้อยนะครับเนี่ยแป๊บเดียวก็จะจบแล้วนะครับ ส่วนตัวของ ยูริที่มันปลุกพลังเทพเจ้ามาเนี่ยก็จะมี skill ที่คล้ายๆกับราเชลทุกอย่างนะครับลด cooldown ได้ ลดพลังป้องกันทำให้ฝั่งนู้นโดนโจมตีแรงขึ้นได้ 70% เท่ากันด้วยนะครับแต่ว่าใน dungeon กิจกรรมที่เข้ามาในฮาโลวีนนี้มันใช้การใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่า bug อยู่นะดังนั้นก็อย่าหลงเอายูริมาใช้แทนราเชลในโหมดนี้นะครับแต่ว่าถ้าปลุกพลังเทพเจ้ายูริมาแล้วจะเอามายืนแทนมิสของผมก็ได้นะครับอันนี้ผมบอกเลยมีแค่3ตัวตรงกลางอ่ะราเชลจริงๆมีแค่ราเชลกับสปีน่าก็ผ่านได้ละตัวละครอื่นๆออกมาประดับเฉยๆนะครับก็จะเอายูริมาใส่ก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ulti ยูริมันก็ช่วยทำให้ฝั่งนู้นโดนโจมตีแรงขึ้นได้เพิ่มเติมอีกอะไรประมาณนี้นะโอเคจบไปนะครับจะได้กี่ดาวก็ช่างนะครับไม่ต้องสนใจนะครับได้ของเท่ากันนะคือจะได้ไอ้เม็ดลูกกวาดเนี้ยมาวันละเม็ดนะ โอเคครับทีนี้พอเราผ่าน dungeon แล้วเนี่ยมันก็จะมีของเข้ามาทางกล่องจดหมายแบบนี้นะครับเป็นลูกกวาดฟักทองอะไรเงี้ยเราก็เก็บลูกกวาดมานะครับแล้วก็พอเรารวมๆมาได้สักพักเนี่ยเราก็เอาไปแลกในหน้า ดันกิจกรรมนะครับมันก็จะสามารถเอาไปเรียกนะครับคุกกี้วิญญาณที่ถูกปลุกพลังได้ซึ่งไอ้คุกกี้วิญญาณเนี้ยมันจะมีหลาย option เลยนะครับเราจะมี2 choice ให้เราเลือกแลกก็คือเราจะแลกเป็นใบเรียกหรือว่าจะแลกเป็นใบเลือกนะครับใบเรียกก็คือจะสุ่ม op ให้เรานะครับใบเลือกก็คือเราจะเลือก op ได้เองนะครับโดยที่ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมันจะอยู่จนถึง วันที่ 11 ของเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับก็คือจะมีเวลาประมาณ 14 วันนะ ทีนี้ของมันมีอะไรบ้างนะครับก็มาดูที่คุกกี้ที่เราสามารถเลือกได้ดีกว่านะครับหรือว่าเราจะสามารถสุ่มได้นะนี่แล้วแต่คนว่าจะสุ่มเอาหรือว่าจะเลือกเอานะครับซึ่งการเอาใบเลือกเนี่ยก็จะใช้คุกกี้เยอะกว่านะครับ ซึ่ง op ที่มันให้มาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับอัญมณีอดีตเซเว่นไนท์เลยนะครับก็คือมันจะมี2 option ในอัญมณีเม็ดเดียวแต่เปอร์เซ็นต์ที่ได้เนี่ยมันอาจจะลดลงไปนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นเราอาจจะเคยเห็น gem สงครามบอสนะครับอัญมณีสงครามบอสที่มันให้ พลังโจมตีกายภาพพลังโจมตีเวทมา 20% แต่ว่าในตัวคุกกี้วิญญาณเนี่ยมันจะให้มาแค่ 15% แต่มาได้2 op เลยคือได้เพิ่มทั้งพลังโจมตีกายภาพแล้วก็ได้ทั้งเพิ่มพลังป้องกันอย่างละ 15% ในเม็ดเดียวกันอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ option อื่นๆนะครับก็จะมีแบบเพิ่มพลังโจมตีเวทและพลังป้องกันนะครับเพิ่มอัตราการใช้ skill และอัตราต้านทานสถานะผิดปกติ หรือว่าไอ้เม็ดที่เป็นเพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่มความเสียหายการโจมตีด้วยความเร็วโจมตีนะครับแล้วก็มีพวกเพิ่มอัตราบล็อกผลลดค่าความเสียหายจากการบล็อกอะไรพวกนี้อัตราตอบโต้อะไรพวกนี้นะฮะ เม็ดที่ผมคิดว่าน่าสนใจอ่ะมีอยู่3เม็ดนะครับก็คือเม็ดที่เป็นเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับเพราะปกติเนี่ยเราใส่เพิ่มความเร็วโจมตีให้กับอัศวินที่เราจะให้เป็นตัวเปิดใช่ปะแล้วทีเนี้ยมันเหมือนใส่ไปเสียอัญมณีช่องนึงไปฟรีๆเพื่อเอาความเร็วเพิ่มขึ้นมา3โดยที่ มอนตัวที่เราใส่อัศวินตัวที่เราใส่ไม่ได้ มีความเก่งกาจอะไรเพิ่มขึ้นมานอกจากตีเร็วขึ้นนึกภาพออกไหมแต่ว่าถ้าเราใส่เม็ดเนี้ยในไอตัวอัญมณีที่เป็นคุกกี้วิญญาณเนี่ยมันจะได้ เพิ่มความแรงการโจมตีในตอนที่ออกไปตีด้วยความเร็วเนี่ยอีก 20% ก็ถือว่าได้ damage พิเศษขึ้นมาอีก 20% ก็โอเคอะไรประมาณนี้ก็ดีกว่าใส่ไปเพิ่มความเร็วเฉยๆนึกภาพออกไหม อีกเม็ดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจก็คือตัวของ เพิ่มอัตราบล็อกและลดผลค่าความเสียหายจากการบล็อกนะครับก็คือเวลาเราตีแล้วมันติดบล็อกอ่ะมันจะรับ damage น้อยลงแต่ไออัญมณีที่หน้าตาเหมือนกับไอตัวนี้ก็คือไอตัว4จักรพรรดิที่มันลดค่าความเสียหายจากการบล็อกเหมือนกันแต่อันนั้นน่ะเป็นออฟ เป็นอัญมณีตัวหลักแท้ๆแต่มันเพิ่มแค่ 10% นึกภาพออกไหมอย่างไออัญมณีไอคุกกี้วิญญาณที่เป็นโจมตีอย่างเงี้ยมันลดจาก 20% ของสงครามบอสอะมาเหลือ 15% แต่ได้ออฟป้องกันด้วยในขณะที่ไอตัว ออฟที่เป็นอัตราบล็อกอะได้ทั้งอัตราบล็อกเพิ่มขึ้นมา 15% โอเคจากปกติอะถ้าเราไปใส่ gem สงครามบอสอะมันจะได้มา 20% ก็จริงแต่ไอตัวลดค่าความเสียหายจากการบล็อกอะมันลดไปถึง 15% เลยครับจากปกติที่ถ้าเราใส่เป็นอัญมณี4จักรพรรดิอะมันจะได้ลดแค่ 10% แต่ว่าถ้าเราใช้อัญมณีที่เป็นคุกกี้วิญญาณที่ปลุกพลังอะไรเงี้ยมันจะได้ถึง 15% ซึ่งเยอะกว่าอัญมณี4จักรพรรดิและไม่มีอัญมณีเม็ดไหนเนี่ยที่ลดผลความเสียหายจากการบล็อกได้เท่าเม็ดนี้อีกแล้วนะครับดังนั้นก็เลยเป็นออฟที่น่าสนใจในความรู้สึกของผมนะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจก็คือตัวของเพิ่มอัตราตอบโต้และค่าความเสียหายจากการตอบโต้ 20% เพราะว่าปกติสมมุติว่าเราอยากให้คริสเนี่ยสวนแรงๆใช่ป่ะออกไปตอบโต้แรงๆเราก็ต้อง เสียที่ใส่อัญมณีที่เป็นอัญมณี Dark Knight นะครับใส่เข้าไปจะได้ damage 30% แล้วก็ต้องใส่อัญมณีเพิ่มอัตราตอบโต้ซึ่งเป็น gem สงครามบอสอ่ะ 20% นึกภาพออกไหมแต่ถ้าเราใส่แค่คุกกี้วิญญาณนี้เม็ดเดียวอ่ะมันได้อัตราโต้ไปเลย 20% เท่าอัญมณีสงครามบอสเลยแล้วได้พ่วงมาด้วยความเสียหายการตอบโต้เพิ่มขึ้นอีก 20% ทำให้ตัวคริสหรือว่าตัวอะไรของเราที่เราจะใช้เป็นตัวโต้อ่ะมีสล็อตไปใส่อัญมณีอื่นๆได้อีก2เม็ดซึ่งผมมองว่าคุ้มกว่านะครับดังนั้นเอาจริงๆที่น่าสนใจอ่ะคือตัวบล็อกกับตัวโต้เว้ยคือตัวบล็อกอ่ะมันได้ออฟที่ดีกว่าอัญมณีหลักของความสามารถของ option นั้นแล้วก็ตัวของอัตราตอบโต้มันช่วยประหยัดช่องให้กับตัวที่เป็นตัวสวนของเราโดยเฉพาะคริสที่หลายๆคนชอบเล่นนะครับส่วนความเร็วเนี่ยแล้วแต่เพราะว่า damage ความเร็วอ่ะผมเคยลอง แม้แต่ gem Dark Knight อ่ะที่เพิ่ม damage ความเร็วโจมตีมา 30% อ่ะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะว้าวอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันไม่บ่อยที่เราจะได้ออกไปใช้ความเร็วโจมตีคือเราต้องได้ออก skill หรือว่าเราได้ออกไปโจมตีใน turn แรกแค่นั้นเองซึ่งมันค่อนข้างจะมีโอกาสน้อยอะไรเงี้ยในขณะที่พวกตัวตอบโต้เนี่ยมันมีโอกาสได้สวนบ่อยถ้าเราตั้งให้มันตอบโต้บ่อยๆอะไรประมาณนี้นะฮะดังนั้นผมเลยคิดว่า3เม็ดเนี้ยน่าสนใจก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะครับเรามีเวลาถึงวันที่ 11 ของเดือนถัดไปนะครับ ซึ่งแม้ว่าในเกมนะครับที่เราเห็นตรงมุมซ้ายบนเนี่ยมันจะเขียนว่า 11/12 ก็ตามแต่ในความเป็นจริงมันจะหมดในวันที่ 11 ของเดือนพฤศจิกายนนะครับก็คือถึงวันพุธในนะครับมันจะมีเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ให้เก็บนะดังนั้นเราจะลงได้ประมาณ 14 วันนะครับ14 วันแปลว่าเราจะได้คุกกี้มาเนี่ยจากดันกิจกรรมเนี่ยฟรีๆทั้งหมด 14 เม็ดนะครับแล้วเขาจะแจกคุกกี้ผ่านข้อความ push อีก 6 เม็ดนะครับในวันที่ถ้าเราล็อกอินเข้ามาเขาจะแจกให้ในกล่องจดหมายนะครับพยายามล็อกอินเข้ามาทุกวันแล้วกันเขาจะแจกมาให้อีก 6 เม็ดนะครับพอเราได้มาทั้งหมดปุ๊บเราจะได้ฟรีทั้งหมด 20 เม็ดนะครับก็ลองมาวางแผนกันดูว่าจะแลกอะไรบ้างนะครับโดยที่ถ้าเป็นใบเรียกนะครับคุกกี้เนี่ยถ้าเป็นใบเรียกมันจะใช้ 7 เม็ดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นใบเลือกเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมด 10 เม็ดนะครับอันนี้แล้วแต่คนวางแผนเลยนะถ้าอยากได้เพิ่มนะครับมันจะมีทางได้เพิ่มอีกทางหนึ่งก็คือตัวของ สินค้าแพ็กเกจนะครับอันนี้แพ็กเกจละ900 บาทนะครับจะได้เพิ่มอีก 5 เม็ดถ้าอยากได้แบบเต็มที่จริงๆก็จ่ายไปเลยนะครับ พันเท่าไหร่1,800นะครับ1,800ก็ได้มาทั้งหมด10 เม็ดนะครับเพราะซื้อได้สูงสุด2 ครั้งต่อคนอะไรประมาณนี้นะก็แล้วแต่แต่ละคนละกันว่าจะเลือกอะไรนะครับส่วนตัวผมก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าผมสนใจเม็ดไหนบ้างนะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของดันกิจกรรมรายวันของฮาโลวีนปีนี้นะครับแล้วก็ อื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นกิจกรรมต้อนรับยูริอะไรต่างๆซึ่งมันก็แจกอะไรไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็รอ Rock Festival เข้านะครับเป็นกิจกรรม Reuse อีกแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำด่านอื่นกิจกรรมอื่นมาให้เราลงเลยนะครับก็ ขอให้ทุกคนสนุกกับเกมนี้ละกันนะครับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ